สนับสนุนโดยการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า บางจาก มุ่งมั่นพัฒนาพลังงานทดแทนเพื่อเศรษฐกิจไทย ติดลามิน่าฟิล์มดีกว่า ลามิน่าฟิล์มผู้เชี่ยวชาญฟิล์มกรองแสงทุกประเภทระดับโลก มาตรฐาน ISO 9001 ใครก็พ่ายแพ้แก่ความหอมอร่อยของมาม่าหมูสับ ถ้าเป็นมาม่าหมูสับอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง
Không có gì quý hơn độc lập tự do.
คำประกาศของโฮจิมินห์ภาษา Vietnam นี้แปลว่าไม่มีอะไรมีค่ายิ่งไปกว่าเอกราชและอิสรภาพ และนี่คือคำขวัญครับที่ทำให้ทหาร Vietnam ชาวบ้าน Vietnam กองโจร Vietnam สามารถเอาชัยชนะไม่ว่าจะเป็นศึกสงครามกับฝรั่งเศสเดียนเบียนฟู หรือว่ากับอเมริกัน และเมื่อวันที่ 30 เมษายน 1975 31 ปีก่อนครับ นี่คือหนึ่งในรถถังของทหาร Vietnam เหนือที่พังทลายประตูเหล็กของทำเนียบประธานาธิบดีที่กรุงไส้ง่อน ซึ่งเป็นฐานกำลังของ Vietnam ใต้ครับ
ครับรถถัง T-54 ทำในโซเวียตนะครับหมายเลข 843 นี่เป็นหมายเลขประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในจำนวนรถถังคันแรกๆที่ทลายรั้วของทำเนียบประธานาธิบดี Vietnam ใต้ในขณะนั้นและเป็นการส่งสัญญาณว่าสงคราม Vietnam จบลงแล้ว
ครับ
ด้วยความพ่ายแพ้ของ Vietnam ใต้และฐานอเมริกัน ท่านผู้ชมครับถ้าจะบอกว่านี่เป็นซากของสงคราม Vietnam นี้ก็คงจะไม่ผิดนะครับ นี่เป็นส่วนเป็นชิ้นส่วนเป็นเศษของเครื่องบินรบทั้งหลายเครื่องบินทิ้งระเบิดหลายลำของอเมริกันนะครับที่ถูก กองทัพ Vietnam ยิงตกในกรุงฮานอยและจุดอื่นๆ คน Vietnam บอกว่าในโลกนี้มีที่เดียวที่คนจะสามารถเห็นซากของเครื่องบิน B-52 ได้นะครับ B-52 นี่เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนั้นนะครับ อานุภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับถือว่าเป็นปราการยักษ์ที่บินได้ ไม่มีใครเชื่อว่าเครื่องบินใหญ่ขนาดนี้บินสูงถึง10 กิโลนะครับทิ้งระเบิดลงมาเนี่ยจะถูกยิงตกได้ แต่ทหาร Vietnam เหนือพูดด้วยความภูมิใจนะครับว่านี่เป็นประเทศเดียวในโลกนี้ครับที่สามารถยิงเครื่องบิน B-52 ตกได้ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะเป็นที่เก็บซากของเครื่องบินเหล่านี้ไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจคนรุ่นหลังนะครับว่าความโหดร้ายของสงครามนั้นเป็นอย่างไร
เหตุผลสำคัญที่อเมริกาแพ้สงคราม Vietnam นั้น นอกเหนือจากเรื่องของการเมืองภายในในอเมริกา สื่อมวลชนทีวีหนังสือพิมพ์ของอเมริกา เริ่มวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าเป็นสงครามที่อเมริกาไม่มีทางชนะ และเมื่อประชาชนเห็นภาพสงคราม Vietnam ในจอทีวี ลูกหลานตัวเองไปสู้รบ มีการตายทุกวัน รายงานอย่างละเอียดและก็การที่ทางฝ่ายอเมริกันใช้วิธีการสู้รบแบบที่ไร้ความปราณีในหลายเรื่องนั้นทำให้คนอเมริกันเริ่มต่อต้านสงคราม Vietnam และท้ายที่สุดก็ต้องแพ้ แต่ว่าในภาคพื้นสนามนั้น วิธีการจรยุทธ์สงครามกองโจรของเวียดกงเป็นเหตุผลหลักครับที่ทำให้การสู้รบนั้นอเมริกาอยู่ในฝ่ายตั้งรับตลอดเวลา มีนายทหารอเมริกันคนหนึ่งเคยพูดประโยคหนึ่งที่สะท้อนถึงสถานะและสภาวะการของความพ่ายแพ้อย่างชัดเจน เขาบอกครับว่าเวียดกง was nowhere but they were everywhere แปลว่าเวียดกงนั้นมองไม่เห็นเลย เข้าไปในป่าเข้าไปในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยจะไม่เคยเห็นทหารเวียดกงเลย เราไม่รู้ว่าสู้รบกับใครอยู่ แต่เวียดกงอยู่ทุกหนทุกแห่ง แล้วที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ เครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินที่ใช้หลบภัยก็ดี ใช้เป็นที่ตั้งรับก็ดี มีทั้งโรงพยาบาล มีทั้งบ้านพักอาศัย มีทั้งที่ประชุม มีทั้งที่ซ่องสุมบุคคล เชื่อไหมครับว่าอุโมงค์กูจีที่ว่านี้เนี่ย ยาวถึง 250 กิโลเมตร